นี่นะครับเรามันคือการทำมัมมี่ครับมันคือการทำมัมมี่ครับสูตรโรงเรียนท่ากระเมครับไม่ต้องไปถึงอียิปต์เราก็มีมัมมี่ให้ดูครับนี่นะครับคือการทำมัมมี่ครับผมหายไหมหายไหมนี่ครับฟาโลฟาโลมงครับเรากำลังทำมัมมี่ลิงนะครับได้มันหหมแล้วเหมือนพัดอะไรมัมมี่ลิงครับมัมมี่ลิง อะไรครับยำยืตใครว่าอีดวยก้าวหน้าเราก้าวหน้ากว่าทำมันมีเลงได้ยิ่งย่าบ้ายม่ย่าบ้าตเลยมัน่ย่ามันมันุยโอเคตกใจทำเปตกใจยิ้มหนยิ้มหนมันมีเงไงยิ้มหน